สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ ในช่วงฤดูฝน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอำเภอหนองแซง ข้าวเขียวชอุ่มไหวลม นกเขาแมวร้องแว่วกลางค่ำ บรรยากาศแบบนี้ชวนให้จินตนาการไปถึงเรื่องเล่าต่างๆที่กิ่งแก้วเคยได้ยินมาตั้งแต่จำความได้ ถ้าได้ยินเสียงสวดจากกลางนาอย่าตอบอย่าหันไปมองเด็ดขาด ยายพูดทุกปีก่อนถึงช่วงเข้าพรรษา กิ่งแก้วอายุสิบเจ็ดปีแล้ว เรียนจบป เจ็ด จากโรงเรียนประชาบาล หลังเรียนจบก็อยู่บ้านช่วยงานครอบครัว ส่วนพ่อแม่แยกทางกันต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่ เธอไม่เคยเห็นผีไม่เคยกลัวผี แต่คำเตือนของยายกลับฝังลึกในใจ ด้วยเหตุผลที่ไม่เคยอธิบายให้เธอฟัง กลางบ้านไม้ยกใต้ถน แสงตะเกียงเจ้าพายุสั่นเบาๆขณะยายกำลังมัดห่อข้าวเหนียวห่อหมูแดดเดียวไว้สำหรับพรุ่งนี้เช้า
ยาย เคยได้ยินไหม เสียงสวดที่ว่า
ยายหยุดมือแล้วพูดว่า คนรู้ไม่พูด คนพูดมักไม่รู้ ยายตอบแล้วลุกเดินหนีไป คืนเดียวกันนั้นกิ่งแก้วนั่งริมชานบ้านมองออกไปยังทุ่งกว้างที่ล้อมวัดเก่าหลังหมู่บ้าน เสียงกบเสียงจิ้งหรีดเสียงลมเป็นเสียงที่ได้ยินปกติในยามค่ำคืน ในขณะที่เธอกำลังจะลุกกลับห้องนอน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆเสียงสวดมนต์เหมือนพระกำลังสวดบทอนัตตา ใครได้ยินจากไกลๆในโบสถ์แต่ไม่ใช่เพราะวัดเลิกสวดตั้งแต่ค่ำเสียงนั้นไม่ดังพอจะจับถ้อยคำแต่มีจังหวะมีเสียงสวดต่อกันไม่ขาด และแทรกด้วยเสียงสะอื้นแผ่วๆเหมือนคนอดกลั้น กิ่งแก้วนิ่งยืนฟังจนขนลุกทั้งตัว ไม่ใช่เพราะเสียงนั้นน่ากลัวแต่เพราะเธอไม่รู้ทำไมเสียงถึงอยู่ตรงนั้น เพราะมันไม่น่าจะเป็นที่ที่มีพระไม่มีคนอยู่ไม่มีวัดไม่มีเหตุผลใดๆที่จะมีคนสวดมนต์อยู่กลางทุ่งยามค่ำคืน รุ่งเช้าแสงแดดสีทองบางๆทาบยอดข้าวอ่อนทั่วทั้งทุ่ง กิ่งแก้วนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านถือตะกร้ากับข้าวมื้อเช้าเตรียมจะเดินไปส่งให้ยายที่ศาลาวัดเหมือนทุกวันพระ ยายตื่นตั้งแต่ตีห้าเดินออกไปวัดกับยายผินข้างบ้าน แกบอกให้กิ่งแก้วตามไปพร้อมกับข้าวที่จะใส่บาตรก็พอ กิ่งแก้วพอเรียนจบเธอก็ช่วยงานบ้านหุงข้าวหาบน้ำเก็บผักตามคันนาและไปส่งกับข้าวทุกวันพระ แต่ใจเธอเช้านี้ไม่ได้อยู่กับกับข้าวในตะกร้า มันยังค้างอยู่กับเสียงเมื่อคืน แม้เธอจะเคยได้ยินมาทุกปีแต่ปีนี้เธอกลับมีความอยากรู้มากขึ้น อาจเป็นเพราะด้วยวัยของเธอด้วยที่โตขึ้น
เสียงนั้นมันเหมือนเสียงพระจริงๆนะ แต่พระวัดนี้เลิกสวดตั้งแต่สองทุ่ม
พอไปถึงที่วัดกิ่งแก้วลองถามยายขณะยื่นกับข้าวให้ แต่ยายก็พูดเหมือนทุกครั้ง บางเสียงมันไม่ควรไปถามหาที่มา แต่ในหมู่บ้านไม่ใช่ทุกคนจะปิดปากเงียบเหมือนยาย ระหว่างทางกลับบ้านกิ่งแก้วแวะซื้อกล้วยกับน้ำตาลจากยายจัน แม่ค้าสูงวัยที่ตาบอดข้างหนึ่ง ยายจันอายุเจ็ดสิบปีแล้วแกเป็นคนพูดเก่งชอบเล่าเรื่องเก่าๆให้เด็กฟัง
ยาย เมื่อคืนได้ยินไหมเสียงสวด
ยายจันหยุดทำน้ำตาลปึกทันที ได้ยินสิ ข้าได้ยินมันทุกปีไอเสียงนั่น แกเล่าช้าๆว่า แต่ก่อนตรงกลางทุ่งนั้นไม่มีเพิงนา ไม่มีกองฟางที่ใช้เลี้ยงวัวควาย มีแต่หญ้าขึ้นรก เคยมีหญิงคนหนึ่งมาจากไหนไม่รู้อุ้มลูกมาอยู่แถวนี้ อยู่ไม่นานลูกตาย แล้วก็ไม่เห็นเธออีกเลย ยายได้ยินเขาบอกกันว่าเห็นควันลอยอยู่กลางทุ่ง ศพคงเผากลางทุ่งนานั่นแหละ วันนั้นไม่มีแม้แต่พระรูปเดียวออกไปสวดเพราะไม่มีใครรู้
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
ตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมา ทุกค่ำคืนในวันเดียวกันจะเริ่มได้ยินเสียงสวดลอยมา บางคนได้ยินเป็นเสียงพระ บางคนว่าเป็นเสียงผู้หญิง บางคนบอกว่าได้กลิ่นน้ำอบกับกลิ่นเนื้อไหม้ลอยมาตามลม พอกิ่งแก้วกลับถึงบ้าน ยายก็เดินกลับมาจากวัดพอดี กิ่งแก้วช่วยแกะของจากตะกร้าเงียบๆใจยังค้างอยู่กับเรื่องที่ได้ยินจากยายจัน ช่วงบ่ายของวันนั้นฝนตกหนักต่อเนื่องเกือบสองชั่วโมงจนน้ำเจิ่งนองเต็มคันนา กิ่งแก้วกับยายต้องปิดหน้าต่างทั้งวันเพราะลมแรง ทุ่งด้านหลังบ้านเปียกโชกดินนุ่มจนจมมิดถึงข้อเท้า กลิ่นโคลนปนหญ้าอับลอยเข้ามาตามลม ฝนเริ่มซาตอนกลางคืนหลังสายฝนโปรยมาเกือบทั้งวัน คืนนั้นกิ่งแก้วลองออกมายืนฟังอีกครั้งที่ริมชานหน้าห้อง เสียงเงียบไม่มีบทสวดไม่มีอะไรเลย แต่ในใจเธอกลับรู้สึกว่าเสียงนั้นยังอยู่ และคืนนี้ก็ดูเงียบกว่าทุกคืน กิ่งแก้วยืนอยู่บนชานหน้าห้องเป็นด้านที่ติดกับทุ่งนาและวัดเก่า เสี้ยวพระจันทร์ถูกเมฆบดบังเหลือเพียงแสงจางๆที่แทบมองไม่เห็นอะไร เธอกำลังฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่เสียงกบเสียงลมหรือเสียงจิ้งหรีด แต่รอฟังเสียงนั้นเสียงสวดมนต์ที่เธอเคยได้ยิน เวลาผ่านไปหลายนาทีจนเธอคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วมันก็มาตามนัด เสียงสวดเบาๆลอยมาตามลมจากทุ่งไกล อนิจจาวัตสังขารา อุปาทะวยะธัมมิโน บทสวดซ้ำไปซ้ำมาวนอยู่เกือบห้านาที ฟังดูคุ้นหูใครที่พาเคยสวดในงานศพเมื่อปีก่อน แต่เสียงนี้ไม่มีเสียงลากห่าง ไม่มีจังหวะขึ้นลงแบบพระ มันทั้งเบาทั้งราบเรียบ กิ่งแก้วขนลุกเธอไม่แน่ใจว่าเสียงมาจากทางวัดหรือกลางทุ่ง แต่หัวใจเธอสั่น เพราะเธอรู้ว่าวัดนั้นไม่มีพระสวดตอนสามทุ่มแน่ๆและยายเคยพูดเสมอว่า ถ้าได้ยินอย่าตอบอย่าหันไปมองเด็ดขาด ในขณะที่เธอกำลังหันหลังจะเข้าห้อง ในวินาทีนั้นเธอมองเห็นอะไรบางอย่างกลางทุ่ง ร่างเงาเล็กๆยืนอยู่ข้างกองฟางใกล้กับเพิงไม้ที่ชาวบ้านสร้างไว้พักเหนื่อยตอนเก็บเกี่ยว ร่างนั้นอยู่นิ่งๆไม่เคลื่อนไหว เหมือนยืนฟังบทสวดเช่นกัน กิ่งแก้วสะดุ้งไม่รู้ว่าหลุดเสียงออกไปเมื่อไหร่
ใครน่ะ
แล้วเงานั้นก็หายไปในพริบตา สายของวันถัดมาท้องฟ้าขาวหม่น ลมจากทุ่งพัดแรงกว่าทุกวัน กิ่งแก้วกวาดใบไผ่หน้าบ้านจนหมดนั่งนิ่งอยู่นานใต้ต้นมะม่วง เมื่อมองทุ่งที่ไกลออกไปถึงแนววัด เธอยังจำเงาร่างเมื่อคืนได้ติดตา ไม่ชัดว่าคือคนหรือเงาไม้ แต่เสียงบทสวดนั้นไม่ใช่ความฝันแน่ๆหลังมื้อกลางวันที่ใต้ถุนบ้าน กิ่งแก้วขออนุญาตยายขึ้นไปหาหนังสือเก่าในห้องเก็บของ บอกว่าจะเอาลงมาอ่านแก้เบื่อ ยายไม่ได้ว่าอะไรแต่มีแวบหนึ่งที่สายตายายวูบหลบก่อนจะพยักหน้าช้าๆห้องเก็บของมีแสงลอดช่องไม้เข้ามาเป็นเส้น เศษฝุ่นลอยฟุ้งจนต้องเอามือปิดหน้า ในขณะที่เธอหาหนังสือก็มองเห็นเสื้อเก่าๆวางอยู่ พอยกขึ้นก็มีห่อผ้าขาวบางๆวางทับหีบไม้อีกทีหนึ่ง หีบใบนั้นเธอไม่เคยเปิดมาก่อน มันเป็นหีบไม้เตี้ยๆด้านในสลักลวดลายบัวบานซีดจาง กุญแจไม่มีแต่ฝากล่องไม่ได้ล็อก เมื่อเธอเปิดออกกลิ่นอับผสมกลิ่นธูปเก่าก็พุ่งออกมา ข้างในมีผ้านุ่งลายเก่าๆห่ออะไรบางอย่างไว้ เธอค่อยๆเอาผ้าออกก็เจอกรอบรูปเล็กๆเป็นรูปหญิงสาวหน้าตาอ่อนโยน อายุราวๆยี่สิบปีผมยาวผิวคล้ำแดงแบบคนทำงานกลางแดด และมีซองจดหมายเก่าๆอยู่ใต้รูปหนึ่งซอง จ่าหน้าซองด้วยลายมือหวัดๆว่า ผ่องศรีวัดไทยทุง กิ่งแก้วนิ่งไปหัวใจเต้นแรง ผ่องศรีเธอไม่เคยได้ยินชื่อนี้ในบ้าน ไม่ใช่ชื่อญาติไม่ใช่ชื่อใครในหมู่บ้าน แต่ที่เธอจำได้ ยายจันเคยพูดถึงหญิงคนหนึ่งเมื่อยี่สิบปีก่อนที่อุ้มลูกมาอยู่แถวนี้แล้วลูกตายจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ เธอเปิดผนึกซองจดหมาย ลายมือที่เขียนข้างในอ่านยาก แต่ประโยคหนึ่งสะดุดตาเธอชัดเจน ถ้าไม่มีพระสวดให้ กูจะสวดให้ลูกเอง กิ่งแก้วกำจดหมายแน่นหัวใจเต้นแรง แล้วเสียงฝีเท้าช้าๆก็ดังขึ้นมาจากบันไดบ้าน ได้หนังสือหรือยังกิ่ง เสียงยายดังขึ้นจากข้างล่าง มันเรียบนิ่งจนน่ากลัว เธอรีบปิดหีบวางผ้าให้เรียบร้อยแล้วตอบกลับไปว่า
ได้แล้วจ้า แต่ทำไมมีเสื้อวางอยู่ในห้องนี้ด้วยล่ะยาย
ยายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า บางอย่างเก็บไว้ก็ดีแล้วนะโลก คืนนั้นกิ่งแก้วนอนไม่หลับเลยทั้งคืน เสียงยายนั้นยังวนเวียนอยู่ในหัว เรียบนิ่งแต่กลับทำให้ขนลุกยิ่งกว่าคำดุใดๆทำไมถึงมีจดหมายอยู่ในกล่องใบนั้น แล้วคนคนนั้นเป็นใครเธอไม่เข้าใจเหตุผล เช้าวันถัดมาฝนยังตกพรำเบาๆ กิ่งแก้วนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน ดินเปียกชื้นจากฝนที่ตกเมื่อคืนก่อน กลิ่นขนหญ้าแห้งคลุ้งไปทั่วใต้ถุนบ้าน ยายจันเดินออกจากบ้านไปทางวัดเห็นแค่เงาหลังที่ค่อมงุ้มลงตามวัย กิ่งแก้วมองตามเงียบๆใจหนึ่งอยากจะวิ่งไปถามแต่ปากมันพูดไม่ออก ช่วงเย็นของวันนั้น ขณะเก็บจานทำความสะอาดจากอาหารมื้อเย็น กิ่งแก้วลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า
ยาย ผู้หญิงในรูปที่ชื่อผ่องศรีคือใครเหรอ
มือที่กำลังหยิบขันน้ำของยายชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนยายจะพูดว่า ของเก่า ยายตอบแต่สายตาไม่ได้มองหน้าเธอ อย่าไปยุ่งกับมันเลยลูก กิ่งแก้วไม่ยอมแล้ว
แต่ในจดหมายนั่นบอกว่าถ้าพระไม่ยอมสวดก็จะสวดให้เอง
ยายถอนหายใจแผ่วๆสีหน้าดูเหนื่อยอ่อนขึ้นมาทันที ยายเงียบไปอึดใจใหญ่ก่อนจะพูดว่า ผ่องศรีเคยอยู่ที่นี่จริง เป็นลูกสาวคนโตของข้าเอง โลกทั้งใบในหัวกิ่งแก้วเหมือนหยุดลง เธอไม่เคยรู้มาก่อน ข้ามีลูกสาวสองคน คนโตชื่อผ่องศรี ตอนนั้นแม่เองยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำ ผ่องศรีกลับมาหาข้าพร้อมกับลูก แต่อยู่ได้ไม่กี่วันเด็กก็ตายกลางดึก พ่อเด็กก็ทิ้งหนีกลับเมืองกรุง กิ่งแก้วนั่งนิ่งเหมือนตัวชา ยายสูดหายใจแล้วพูดต่อ ไม่รู้มันเป็นบ้าอะไร ผ่องศรีมันเอาลูกที่ตายไปเผาเองกลางนา กิ่งแก้วขยับตัวเข้าใกล้ เงาสะท้อนของแสงตะเกียงทำให้แววตายายดูหม่นลงยิ่งกว่าเดิม เสียงลมตีใบกล้วยดังสวบสาบรอบเรือน ยายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนจะหนักขึ้น หลังจากเด็กตายผ่องศรีมันก็ไม่พูดไม่จา วันพระถัดมา ข้ากลับมาจากวัดมันก็ ผูกคอตัวเองที่เพิงนา ทิ้งจดหมายไว้ เสียงนั้นราบเรียบแต่ประโยคนั้นกลับแทงใจลึก ตั้งแต่นั้นมาก็จะได้ยินเสียงสวดดังกลางดึก ข้าไม่แน่ใจหรอกว่ามันคือเสียงใคร แต่ทุกปีที่ตรงกับวันเดียวกัน มันจะดังขึ้นเสมอ ยายไม่ได้มองกิ่งแก้วตอนพูดประโยคสุดท้ายว่า บางคืนข้าไม่กล้าแม้แต่จะออกไปมอง ผ่านไปอีกปี จนมาถึงคืนที่ตรงกับวันที่ทุกอย่างเริ่มต้นเวียนมาถึงอีก ฝนที่โปรยลงมาเมื่อตอนหัวค่ำซาไปแล้ว เหลือเพียงลมเย็นๆพัดผ่านช่องไม้ของฝาเรือน กิ่งแก้วนอนอยู่บนฟูกไม่อาจละความคิดจากเรื่องของผ่องศรีที่ยายเคยเล่าให้ฟังได้ เสียงสวดนั้นยังไม่จบ มันยังกลับมาในคืนเดียวกันของทุกปี เธอลุกขึ้นถือตะเกียงเจ้าพายุของยายค่อยๆเดินลงจากเรือนไม่ให้ไม้กระดานลั่น เดินผ่านใต้ถุนที่เย็นชื้น เธอเดินตามทางดินออกสู่ทุ่งโล่งกว้างมืดสลัว มีเพียงแสงจันทร์ลอดเมฆส่องมาริบหรี่ เสียงสวดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าทุกครั้งที่เคยได้ยิน เพราะมันอยู่ตรงหน้าอยู่ในเพิงนากลางทุ่ง กิ่งแก้วหยุดนิ่งขาสั่นยังควบคุมไม่ได้ เธอไม่ควรเดินเข้าไปแต่เท้ากลับก้าวต่อยังไม่รู้ตัว เพิงนาหลังนั้นยังคงอยู่ที่เดิม เล็กสุดโทรม มีฟางแห้งกองพะเนินอยู่ข้างใน เสียงสวดดังออกมาทำนองเรียบซ้ำๆไม่เร็วไม่ช้า พอเธอเข้าไปไกลเสียงสวดก็หยุดลง ภายในเพิงนาไม่มีใคร มีเพียงผ้าขาวเก่าๆปูอยู่บนเพิง และตรงกลางผ้านั้นมีกล่องผ้าสีหม่นวางอยู่ กิ่งแก้วนั่งลงหัวใจเต้นโครมคราม เธอค่อยๆเปิดกล่องนั้นออก ข้างในมีกระดูกเล็กๆวางเรียงกันอยู่ เศษผ้าเก่าๆสีจางๆห่อเอาไว้ แล้วอยู่ๆลมแรงก็พัดวูบมาที่เพิงนา ไฟตะเกียงเจ้าพายุที่วางอยู่สั่นไหวแล้วมอดดับไป ทุกอย่างอยู่ในความมืด ในเงามืดนั้นกิ่งแก้วเห็นร่างเงายืนอยู่บนเพิงหันไปทางกล่องที่มีกระดูกเล็กๆวางอยู่ เป็นหญิงสาวผมยาวเสื้อผ้าเปื่อยยุ่ยใบหน้าซีดไม่พูดไม่ขยับ เสียงสวดดังขึ้นอีกครั้งในความเงียบ บทสวดเดิมซ้ำๆไม่เปลี่ยน กิ่งแก้วนิ่งน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอไม่กล้าขยับไม่กล้าพูดอะไรออกไป หญิงผู้นั้นไม่ได้ขยับไม่ได้มองไปทางอื่น เธอกำลังสวดให้ลูกของเธออยู่ ในฐานะคนเป็นแม่ทำได้เพียงเท่านี้ เมื่อเสียงสวดจบลงเงานั้นก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ กิ่งแก้วยังคงนั่งนิ่งอยู่กลางความมืด เธอก้มลงมองเศษผ้าที่ห่อกระดูกเล็กๆนั้นอีก แล้วก็เพิ่งรู้ในวินาทีนั้นว่า เสียงสวดที่เธอได้ยินมาตลอดคือผ่องศรี เป็นเสียงสวดที่มาจากความรักที่ไม่มีวันหลุดพ้น กิ่งแก้วหลับตาลงน้ำตาไหล ได้แต่ภาวนาในใจว่าขอให้แม่กับลูกได้ไปสู่สุคติเสียที หลายปีต่อมากิ่งแก้วออกจากหมู่บ้านไปหางานทำในตัวเมือง ยายของเธอเสียไปแล้วกิ่งแก้วไม่ได้กลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีก และนับจากนั้นเธอก็ไม่เคยได้ยินเสียงสวดนั้นอีกเลย
หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง